ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาอ่านเรื่องพาทีนะคะ แต่ว่าถ้าพูดผิดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ขออภัยด้วยนะ แล้วก็กดติดตาม กดแชร์ แล้วกดไลค์ แล้วกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้มีกำลังใจต่อไปนะ ที่หน้าจอมืดๆแบบนี้เนี่ย เราคิดมาเองนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านเลยนะคะ <coughs> แต่ว่า เป็น <coughs> เสลดติดคอหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ลุงวันและป้ามาลีมีลูกชายคือพี่หมอกและลูกสาวของพี่ไหม ทั้งครอบครัวดูแลต้อนรับภูผาและน้ำใสเป็นอย่างดี ภูผาและน้ำใสไม่เคยอยู่นิ่ง ช่วยทำงานบ้านทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ตื่นขึ้นมาก็เก็บที่นอนเอง พับผ้าห่ม เอาผ้าคลุมไว้ ถึงเวลากินอาหารก็ช่วยยกกับข้าว กินเสร็จ แล้วก็ยังช่วยล้างจาน ป้ามาลีพอใจกับหลานทั้งสองมาก ชวนให้หลานมาหาอีก แต่พี่หมอกและพี่ไหม ขอโทษนะคะเมื่อกี้พูดผิดค่ะ พี่หมอกและกับ พูดผิดอีกแล้ว พี่หมอกกับพี่ไหม ดีใจที่มีน้อง น่ารัก พูดเพราะ ไม่ซน มีน้ำใจ จึงอยากให้น้องๆ อยู่ที่บ้านนี้นานๆ ก่อนจะส่งหลานกลับบ้าน ลุงวัน เมื่อกี้พูดผิดนะคะ ลุงวันพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ ลุงวันขับรถไปส่ง ให้พี่หมอก และพี่ไหม พาน้องๆไปเที่ยวแล้วนัดเวลามารับ กลับ ตอนเช้าๆใน สวนสัตว์ไม่มีคนมากนัก พี่หมอกและพี่ไหม ดูน้องๆ <coughs> ด้วยความเอ็นดูที่ทั้งสองคนตื่นเต้นเมื่อได้มาเที่ยวโน่นแน่ฮิปโปนอนแช่น้ำ อ้าปากกว้าง เสือนอนหมอบอยู่ในถ้ำหมีดำเดินไปเดินมา จระเข้นอน <coughs> อาบแดดบนลานหิน ยีราฟยืดคอยาว กินยอดไม้ ลิงและชะนี โหนต้นไม้อยู่ในกรง เด็กๆทั้งหมดก็เดินวนไปวนมา แล้วมาถึงกรงสุดท้าย เยี่ยมเยี่ยมนกขุนทอง ร้องวู้ พี่ไหมร้องด้วยเสียงใส และ ชี้ให้นก ในกรงเป็นนกขุนทองจริงๆ แต่ ไม่พูดไม่ร้อง พี่หมอกพาน้องๆไปซื้อไอติม แทนที่จะซื้อเท่าจำนวนน้องๆ แต่พี่หมอกกลับซื้อ5แท่ง ใครจะกิน5แท่งนะ ทั้งภูผาและน้ำใสก็คิดอยู่ในใจ พี่หมอกยื่นไอ ติมทั้ง5 เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพูดผิดนะคะแท่งที่ห้าให้เด็กชายเล็กๆคนหนึ่งซึ่งยืนแอบอยู่ข้างหลังท่าทางอยากกินไอติมนะคะขอพูดก็เมื่อกี้พูดผิดเนาะ แบบเป็นคนพูดผิดอะ เด็กน้อยยกมือไหว้ขอบคุณนั่งดู โอ้พูดผิดเลยนะคะ <coughs> ลงดูดไอศครีมอย่างอร่อย ทั้งสี่คนยิ้มอย่างมีความสุขที่ได้แบ่งปันให้ผู้อื่นทางไปจุดนัดพบ ก็พบกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่กำลังแย่งกินขนมกันเสียงเอะอะโวยวาย พูดคำหยาบ <coughs> แล้วทั้งกลุ่ม ก็ลุกวิ่งขึ้นวิ่ง ตามกันไปทิ้งขยะบนถนนสวยๆ ของสวนสัตว์พี่หมอกชี้ให้น้องๆดูอย่าทำตัวอย่างนะไม่มีมารยาทใครๆก็ต้องพูดว่าเป็นเพราะแม่ไม่สั่งสอนก็เพราะแม่อยู่ดี ต้องถูกคนว่าเพราะลูก จริงด้วยพี่ไหมเสริม ดูสิกินแล้วทิ้งเกลื่อนอีกใครจะมาเก็บภูผาและน้ำใสเอง ทั้งสองคนยกมือ ขึ้นตอบพร้อมกันไม่เป็นไรเรามาช่วยกัน ก็แล้วกันพี่หมอกตัดสินที่สาธารณะอย่างนี้เป็นของทุกคน เราต้องช่วยกันเก็บรักษาทำความสะอาดพี่ไหมเสริมบ้านเมืองสะอาดมองไปทางไหนก็สวยงามคนในชาติก็มีความสุข เรื่องนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ก็ ดูตัวอย่างด้วยนะคะ เราเนี่ย ไม่พูดคำหยาบจะดีนะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวก็มีคนพูดด่าพ่อด่าแม่ว่าไม่มีใครสั่งสอนลูกก็จริงนะคะ และก็ ทิ้งขยะบนถนนสวยๆก็ไม่ดีนะคะทุกคนต้องช่วยเก็บรักษานะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามาลงอีกนะคะก็เดี๋ยวจะอ่านเรื่องอื่นให้ฟังนะคะก็ขอจบกันละแค่นี้บ๊ายบายนะคะจุ๊บจุ๊บ